เอาล่ะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเอง kankung นะครับผมกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะครับผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะสรุปพลังของเราก่อนนะครับ มีอยู่ทั้งหมดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสองนะครับผม อ่า พลังผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็
何それ、くだらないな。
ตอนนี้ทีมผมนะครับผมจัดเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือทีมของผมนะครับ จะจัดเป็นนี้ เสร็จแล้วก็ ตัวนะครับผมที่บอกว่าจะดองกันไว้นะครับ ไหนว่า อ้าว ตัวหาย อ่า นี่ครับผม ตัวแดงเราได้ร้อยใบแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมยังขาดอยู่อีกสามสิบใบนะครับผมถึงจะสุ่ม ผมถึงจะมาสุ่มตู้นี้นะครับ ตู้ตัวแดงนะครับ ก็ตัวที่ผมอยากได้นะครับ ในตอนนี้ที่ผมบอกกันหลายๆรอบนะครับ ก็จะมี เอ่อ ตอนนี้คือผมอยากได้ อันนี้กาโร่นะครับผม รหัส รหัสเก่า เอ๊ะ ไม่ใช่อีกรหัสหนึ่งของผมนี่ได้กาโร่มาแล้ว แต่รหัสนี้เนี่ย ดวงมันจะซวย มันก็ มันไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้สุ่มเนาะ แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้ก็คือกาโร่นะครับ ซอมบี้แมน แล้วก็กิโลกิโลนะครับผมที่อยากได้ ต่อมานะครับผมก็เป็นการรีวิวตัวละครนะครับผมก็คือ
何それ、くだらないな。
ก็คือ คือ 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 นี่ครับ อิโชโกะนะครับผม เป็นฝ่าย เป็นฝั่งสัตว์ประหลาดนะครับผม สายพลังนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะครับผม เมื่อโจมตีเป้าหมายรายเดียวนะครับผม จะสร้าง damage สร้างพลังโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ไม่รู้เป็นอะไรทำไมชอบพูดสลับกันนะครับผม ต่อมา skill ที่สองนะครับผม จะสร้าง damage นะครับผม จะสร้าง damage ด้วยการโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งแก่เป้าหมายทั้งหมด ยี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวก เจ็ดสิบ จุดนะครับผม และฝ่ายตนเองทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราสะสะท้อน damage นะครับผม ว่ามีการสะท้อน damage เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ เอ่อ passive ของเขานะครับผมก็เมื่อถูกโจมตีจากฝ่ายศัตรูที่เป็นสายเทคนิคนะฮะ จะได้รับความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะฟื้นฟู เอช พี ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เพิ่มค่า เอช พี ถาวร โอ้ ถือว่าดีมากเลยนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ อ่ะ เราจะมาอัพดาวกันครับผม เพื่อปลดล็อก passive นะครับ ป้าบป้าบ โอ้ย ตกใจ แมง แมง แมงบินเข้าตา โอเคครับผม คราวนี้ passive เราทำงานแล้วนะครับผม ก็มา เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันก่อน
何それ、くだらないな。
เพื่อจะเอาไปลองทดสอบนะนะ เอ่อ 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 อยู่ไหน อยู่ อ่า เราอัพดาวไปแล้ว มันต้องอยู่นี่ นี่ไง โอเค เดี๋ยวจะเอาไปแทนฟุฟุกิไปเลยนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้เอาเป็น เอ่อ ไม่ขาด เอากระบองเหล็กไปดีไหม เอ่อ เอาไปก็แล้วกัน กระบองเหล็ก โอเค จะได้ไม่หลงกันนะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่อุปกรณ์ให้เขาด้วยนะครับผม เพื่อจะให้เขาโจมตีก่อนเลย เราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม เอ่อ ความเร็วโจมตี ปึ๊บ โอเค บวกใส่ อันนี้ใส่ไม่ได้ อันนี้ใส่ได้ อันนี้ผมจะไม่เน้น เน้นเป็นจังหวะโจมตีหรืออะไรพวกนี้นะครับผม ผมจะเน้นความเร็วเลยนะครับผม เพื่อให้ตัวนี้ได้ ได้โจมตีก่อนนะครับ โอเค ต่อไปก็ อ่า เอาเป็นโจมตี โจมตีโบนัส ไม่ได้ งั้นโจมตีธรรมดาก็ได้ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในการประลองเลย เออ เราจะท้าใครสู้ดีนะ เดี๋ยวเราจะท้าเพื่อนเราเนี่ยแหละสู้นะครับผม เอ่อ คนไหนดี อันนี้ก็ไม่รู้พลังอีก อืม ถ้าท้า ท้าสู้ในกิลล่ะ ในกิลเราจะพอเห็นพลังไหม เราอยากได้แบบพลังที่มันใกล้เคียงกันนะครับ เอ่อ ไหนดูซิ พลังใกล้เคียงกับฉัน คิดว่าคนนี้น่าจะพอ พอสู้ได้ไหม ไม่แน่ใจ เราต้องนวลดูก่อน เรามารีวิว เรามีมารีวิวตัว โอเค เราโจมตีก่อนโจมตีหลังไม่เป็นไร อันแล้วเรามาไว้ตัวด้านหน้านี่จะไม่ตายก่อนเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะลด speed นิดนึงนะครับผม โอเคครับ เปิดไปด้วยโซนิกนะครับผม มาแล้วครับผมสายฟ้า อือหือ ห้าทีรวดเลย เป็น skill ulti นะครับผม เป็น skill ที่สองนะครับ ไหนมาดูซิ นี่ก็คือจักรพรรดิเด็กของเรานะครับผม โจมตีไป ปุ๊บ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  โอ้ จะมารีวิวจักรพรรดิเด็กหรือจะมารีวิว ชื่ออะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้โอ้ย จะมารีวิวเองลืม ลืมชื่อเองโอ้ตายแล้ว อิ อิโชโกะ เออ อิโชโกะนะครับ แหม ยังไม่ทัน อ่ะ ยังรีวิวไม่ทันจบ ลืมชื่อซะละ อ่าอิโชโกะเนี่ยถ้าในเรื่อง One punch man ได้โผล่ออกมาอยู่รอบนึงนะครับผมในอนิเมะนะ ตอนที่ว่าเอ่อฝ่ายปีศาจบุกนะครับผมฝั่งปีศาจบุกเพื่อจะมาหา คนเข้า สมาคมปีศาจนะครับผมมา เมื่อกี้เราเห็นท่าสองไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกบ้างนะครับผมโจมตีเป้าหมายนะครับผมสร้าง <laughs> เหนือละเอาใหม่ อ่าขออภัยนะครับเมื่อกี้มันเหนือ โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมสร้าง พลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ไหนมาลองดูปึ๊บ เก็บก็จะเป็นแบบมีสายฟ้าฟาดลงไปนะครับผมหวังว่าจะไม่ตายนะอย่าตายนะขอร้อง ขอร้องเลย อิโฟโกะอย่าเพิ่งตายนะ ไม่นะอิโฟโกะไม่ อิโฟโกะตายแล้ว โอเคอิโฟโกะตาย อันที่จริงผมก็ไม่ควรเอาอิโฟโกะมาไว้ ด้านหน้านะ น่าจะไว้แถวกลางๆแต่ว่า ก็ ทำไงได้นะมัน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 ต้องวางอ่ะ นี่เดี๋ยวลองเปลี่ยนคนดูวันนี้ยากเลย รีวิวยากเลยทีนี้ เอ่อเอาตัวนี้ละกัน คนนี้ไม่ค่อยได้เล่น อ่ะแล้วก็ผมจะอันนี้ผมจะมาประกาศด้วยนะครับผมอีกไม่กี่วันนะครับผมผมจะทำการเปิดสร้างกิลด์นะครับผม ทุกคนสามารถเข้ากิลด์กับผมได้เลยนะครับผมแต่พลังขั้นต่ำอันนี้ผมไม่ไม่บอกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ผมสร้างกิลด์มันจะ เปิดเท่าไหร่นะครับผมโอเคผมจัดการตัวหน้าลำควานไปเรียบร้อยทีนี้เรามาดู skill สองนะครับผม skill สองนะครับผมสร้าง damage เหมือนอะไรติดคอสร้าง damage ด้วยการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้ง แก่เป้าหมายทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกสิบเจ็ดจุด และฝ่าย ฝ่าฝั่งฝั่งตนทั้งหมด เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราสะท้อนนะครับผมมาเรามาใช้กันเลยเป็นยังไงครับโอ้เป็นการแบบตีตีกองอะครับผมตีกองที่ อยู่ข้างบนอะตีปุ๊บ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 แล้วสายฟ้าฟาดออกไปนะฮะโคตรเท่อะบอกเลย มันน่าจะมีการอัปเกรดจาก R เป็น เอส เอส อาร์ ได้เนาะ <laughs> ถ้าได้โอ้โหตัวไหนที่ที่ชอบปั้นชอบเล่นนี่ปั้นหนักเลย จัดไปครับผมหมัดโบรอสโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมการรีวิวนะผมและการจับดาวด้วยนะครับผมแต่ทีนี้คือผมอยากให้มันได้เป็นแบบ perfect เลยแต่ว่า ถ้าจะให้มันเป็น perfect เลยนะครับผม
何それ、くだらないな。
เอ่อผมจะต้องอัพ ผมจะต้องอัพอาวุธด้วยนะครับผมเป็นเอ่อ เป็นเลเวลห้า ห้าดาวใช่ไหมนี่ จะมีเอ่อไหนถูกบวกชะตาเฉพาะเลเวลห้า stun หลังจากเคลื่อน หลังจากเพิ่มขึ้น นะผมอ่านถูกไหมเนี่ย อ๋อ status หลังจาก status หลังจาก หลังจะเพิ่มขึ้น อ๋อ อ่านผิดอีก โอ้ยตาย อันนี้ไหนดูซิ หลังไอเทมเฉพาะ เพื่ออัพสามดาว โอ้ย แม่งหน้าจอแตกอ่านไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรนะ หน้าจอมันแตกมันอ่านไม่ได้ มันแตกตรงไหนไม่แตก มันแตกตรงที่อ่านด้วย อุ้ย มีคนให้เสร็จจักรพรรดิเด็กขอบคุณมากครับ คือตอนนี้นะครับผม ผมจะปั้นนะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ที่ผมจะปั้นเป็นตัวหลักๆเลยนะครับผมก็จะมีหนึ่งจักรพรรดิเด็ก สองกระบองเหล็ก
この俺にでかい態度さえ取らなければ
สาม โซนิกร่างสองนะครับผม
見逃してやってもよかった。
แล้วก็ โบลอสนะครับ
俺のせいに刺激を与えて
อ่าถึงแม้โบลอสมันจะตกเบต้าไปแล้วนะครับผมผมก็จะปั้นนะครับผม
そのために来たんだ。
เพราะผมไม่มีตัว โอเค แต่ว่าตัวอื่นๆนะครับ ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปสุ่มเลย ก็เลยมีอยู่แค่นี้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ และที่สำคัญมากที่สุดนะครับผม ช่วยสามารถช่วยคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับผมว่าไอ้ผมรีวิวตัวไง หรือว่าผมรีวิวเป็นยังไง แนะนำกันได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า